สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ พอดีพี่กำลังจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าย่านเอกมัยครับผมพอดีพี่เขาให้โจทย์มาว่าอยากได้นาฬิกาผู้ชายในงบประมาณพันกว่าบาทนะครับก็เลยส่งแบบให้ดูประมาณ 7-8 แบบนะครับแล้วก็สะดุดตาแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวพิมพ์นิยมของปีนี้เลยครับคือตัวขายดีมากในกลุ่มราคาพันกว่าบาทเนี่ยพี่แนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อเป็นของฝาก ช่วงปีใหม่ซื้อฝากผู้ใหญ่หรือว่าจะซื้อให้คนพิเศษเนี่ยตัวนี้ดูไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคุ้มราคาแล้วก็หน้าตาที่ว่า พาไปวัดไปวาได้เลยเรียกงั้นดีกว่านะครับถ้าสมัยก่อนเรียกพาไปวัดไปวาได้นะครับอ่ะดูนิดนึงนะครับตัวเรือนเป็นโลหะนะครับผมสายก็เป็นโลหะสแตนเลสสตีลนะครับหน้าปัดเป็นสีดำนะครับอันนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ตรงเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำนะครับกลางคืนมันจะเรืองแสงนะครับผมหน้าปัดจะเป็นลายตารางนึกถึงธงเวลาเราโบกตรงเรารถวิ่งเข้าเส้นชัยมันจะเป็นลายตารางแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเยอะจนแบบลายตาลายไม่ขนาดนั้นนะคือพอเห็นเป็นลางๆก็ดูเก๋ดีนะครับผมบอกวันที่ได้นะครับกันน้ำในระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้านะครับแต่ห้ามเอาไปดำน้ำลึกๆนะครับไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านปกติเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะเนี่ย อันนี้บอกวันที่นะครับดูรอบๆก่อนลายสายเป็นลายนี้ครับลายมาตรฐานทั่วไปนะครับชื่อแบบง่ายๆเลยยังเอาตรงๆง่ายๆใช้งานง่ายๆนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากคือแบบเน้นว่าเรียบง่ายสายก็แบบแกะเอานะครับสามพับสามทบ ฝาหลังนะครับแบบนี้นะครับ เป็นหน้าปัดสีดำนะครับผมเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับ พร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์มาครบๆขนาดตัวเรือนใหญ่ไหมไม่ใหญ่มากครับประมาณ43เรียกไม่ใหญ่มากคงไม่ได้เรียกว่าขนาดมาตรฐานดีกว่า43มิลลิเมตรก็คือขนาดมาตรฐานนะครับจากซ้ายไปขวา 4.3 เซนนะครับขอบเป็นเงาๆนิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม คือถ้ามือประมาณกลางๆเนี่ยใส่ได้เลยนะแต่มือเล็กมากๆเนี่ยต้องดูหน่อยถ้าเล็กเล็กต่อ15เซนนี้ต้องระวังกลัวจะใส่ไม่ได้เอานะครับผมแต่สายทำมายาวมากนะครับคนมือใหญ่ๆหน่อยก็ยังใส่ได้เห็นไหมเบิ่มเลยนะมีตรงนี้ให้เลื่อนอีกนะครับถ่านก็เบอร์ปกติถ่านหมดเปลี่ยนถ่านตามร้านทั่วไปได้ง่ายๆไม่ยากอะไรนะครับผม เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆเลยนะครับผม ยังไงสนใจเหมือนพี่เขานะครับรบกวนสั่งได้ทางไลน์ข้างบนครับ add ไลน์นะครับหรือจะเบอร์ add จะเบอร์โทรก็ได้นะครับถ้าไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวถ้ามีของอะไรน่าสนใจอีกต้องแพ็คของอีกเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับสวัสดีครับผม